สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับสำหรับปันสุขบอนสีนะครับ สำหรับบอนชายชลต้นนี้ที่ได้รีเซ็ตระบบนะครับ เปลี่ยนดิน ล้างราก ตัดใบเก่าทิ้งนะครับ น้องจะเหลือใบเก่าแค่ใบเดียวคือใบนี้นะครับ ใบเก่าน้องนะครับ ก็จะประมาณนี้ใบเก่าอ่าเราได้ใบใหม่มา สองใบนะครับ ก็จะเป็นใบ ใบนี้นะครับใบก่อนหน้า อ่าแล้วก็ใบล่าสุดคือใบนี้นะครับ น้องก็มีป้ายให้เห็นเป็นจุดๆนะครับ อ่าสามจุดเลยนะครับ แล้วก็ มีหลอดใหม่ขึ้นมาอ่าให้ดูหลอดใหม่ครับผม เดี๋ยวจะเอียงให้ดูหลอดใหม่หน่อย อ่าหลอดใหม่ของน้องเดี๋ยวโฟกัสแป๊บนึงฮะ อ่า ยังไม่เห็นสีแดงนะครับ แต่ ตรงปลายๆเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะฮะปลายปลายใบน้องจะมี มีแต้มแดงให้เห็นอยู่นิดนึงครับอ่านี่เลย โอ้มืดไปเนาะ อ่ะเอาเป็นว่ามีปลายใบมีแดงๆอ่ะเห็นชัด นิดนึงครับเป็นเส้นๆใหญ่ๆอยู่เดี๋ยว เราต้องรอน้องกลางใบอีกทีหนึ่งฮะว่าจะมีแดงเยอะไหมหรือมีแดงกี่จุดอะไรประมาณนี้มีป้ายกี่จุดนะครับ ต้นนี้ ต้องบอกว่า บอนเนี่ยเมื่อเขาเปลี่ยนสภาพอากาศนะครับ สภาพอากาศเปลี่ยน ดินเปลี่ยนไปน้ำเปลี่ยนไปแสงเปลี่ยนไป ใบที่เราได้มาใหม่ กับใบที่มาจากจากที่ที่เดิมเขานะครับกับที่ใหม่ของเราเนี่ย สังเกตดูว่าใบจะ ไม่ไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ ดูสังเกตใบใบนี้นะครับ ผมมองตอนแรกผมก็นึกว่าโอ้โหไปทาง อะไรนะอับสรสวรรค์แต่ไม่ใช่เป็นชายชลนี่แหละครับ แต่พอมาเห็นใบที่อยู่กับเรานะฮะที่มาอยู่กับเราที่เขาได้อากาศของเรา เลี้ยงในตู้ของเราระบบของเราเปลี่ยนใหม่หมดดินเราน้ำเรานะครับ อันนี้ ต้องบอกว่าผมเนี่ยเป็นอยู่อยู่ชลบุรีนะครับอยู่ชลบุรี นะครับผมชลบุรีแต่ ชายชลตัวนี้ อ่าน้องที่เขาอยู่บางปะกงนะครับอยู่ ฉะเชิงเทรานะครับเข้ามาให้นะครับ อ่าเขาเลี้ยงนอกตู้นะครับใบเขาจะได้ประมาณนี้แต่ผมเลี้ยงในตู้นะครับใบผมก็จะอยู่ นี่เลยสองใบแล้วก็สังเกตดูก้านครับก้านใบของน้องจะ เตี้ยนะครับเนื่องจาก อ่าตู้ผมแสงน่าจะเข้าโปร่งๆเข้าได้หน่อยนะฮะ ผมไม่มีสแลนขึงนะครับแต่ว่าไม่ได้โดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แค่โดนแสงนะครับโดนแสงแสงแสงอ่าแสงตกมาได้แต่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่แดด นะครับ อ่า ก้านน้องก็จะเตี้ยหน่อยอ่ะเดี๋ยวรอดูใบใหม่ใบใหม่น่าจะ ถ้าใบโตขึ้นกว่าเดิมแสดงว่าระบบ ดินระบบหาอาหารเขาดีรากเขาดีนะครับถ้าใบใบล่าสุดใหญ่กว่า ใหญ่กว่าใบ ใบอ่าเดิมนะครับอ่าแต่ทีนี้ ในเมื่อเรา จะรื้อระบบแล้วใบนี้ผมก็จะจะตัดทิ้งเลยนะครับผม ผมไม่เก็บไว้นะครับเพราะว่าน้องน้องไม่สวยนะครับน้องน้องขี้เหร่มากเลย น้องไม่สวยแล้วก็เป็นใบที่มาจาก จากสถานที่เดิมถิ่นเดิมของเขา สภาพอากาศนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาตัดทิ้งเลย อ่ะเดี๋ยวเตรียมกรรไกรแป๊บหนึ่ง ผมจะเก็บใบที่ อ่ะผมได้ทำการตัดใบของน้องทิ้งแล้วครับผมเรียบร้อยนะครับ ตัดอ่ะผมตัดโคนเลยนะครับตัดตรงโคนตรงนี้เลยตัดยอดเลยใช้กรรไกรตัดได้เลยนะครับ อ่ะนี่เลยนี่ก็จะเป็นใบ ใบเดิมของเขานะครับใบจาก ที่เดิมถิ่นฐานเดิมของเขานะครับ ผมก็จะ ไม่ให้เหลือแล้วผมจะ ให้ reset คือ reset คือทุกอย่างให้อยู่ที่ผมหมดใหม่หมดเลยนะครับ ยกเว้น หัวใต้ดินของเขาที่ผมไม่สามารถทำได้ก็คือทำได้แค่นี้ฮะ อ่า อันนี้ก็ทิ้งไปเลยไม่ต้องไปซีเรียสมันครับเดี๋ยวบอน บอนเขาจะ เขาจะหาน้ำมาเลี้ยงแค่แค่เฉพาะใบใหม่ใบใบที่ไม่สวยแล้วไม่ส่งสนไม่ต้องไปสนนะครับเดี๋ยวน้องออกมาใหม่ ใช้ไรกว่าเดิมฮะต้องบอกว่าสวยกว่าเดิมแน่ๆฮะ อ่าอันนี้จะให้ดู อ่าน้องเริ่มป้ายสวยงามแล้วนะครับ อ่าตอนนี้น้อง ทุกอย่างคือใหม่หมดที่ผมนะครับใหม่หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ สวยงามทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยว อ่าน้องก็สังเกตน้องก็จะเริ่มใบ เริ่มจะโตแล้ว นะครับ เริ่มเดี๋ยวรอผมจะเอาเข้าตู้เก็บอีกสัก ใบเนี้ยไม่น่าจะไม่เกินอีกไม่กี่วันแต่ก็กลางครบ นะครับเดี๋ยวหนึ่งสัปดาห์ เหมือนเดิมฮะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่ เป็นแฟนคลับบอนสีชายชลนะครับอ่าอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามผมไปด้วยนะครับผมกด เผื่อจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ